นะซึ่ง step ในการวิเคราะห์การเคลื่อนที่วงกลมที่พี่ใช้คำว่า execute เลยนะ แปลว่าอันนี้ใช้ดูก่อนเข้าห้องสอบนะครับ นะก่อนเข้าห้องสอบนะหลักการของเราจะใช้หลักการ3 step ครับ นะ3 step 3 step ของวงกลมมันจะมีธรรมชาติไม่เหมือนนิวตันนะ ไม่เหมือนซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ3 step ของมันเรียงตามลำดับเป็นดังนี้นะครับ1คือน้องต้องดูก่อนว่าโจทย์ถามหาอะไร ซึ่งจำได้ไหม keyword มันคืออะไรครับ V หรือ โอเมก้าจำได้ใช่ป่ะ น้องจะวิ่งไปทาง V หรือน้องจะวิ่งไปทางโอเมก้า นะถามหาอะไรเสร็จแล้วเขียน free body diagram หรือแนวแรง พี่เขียนแค่นี้รู้เรื่องวันนี้ เขียนแนวแรงนะครับอาจเติมคำว่าแนวแรง แนวแรงให้ครบ นี่คือ step หนึ่ง หลังจากนั้นเข้าสู่ process วิเคราะห์ทันทีว่า2หา1คือถาม2คือหา อย่า <laughs> มาอันที่3นะถามหาอะไรเงี้ยนะอันที่1คือถามอันที่2คือหาหาอะไรครับหาระนาบวงกลม หาระนาบวงกลมให้เจอ หาระนาบวงกลมให้เจอนะครับย้ำนะครับ ว่าระนาบนั้นอยู่ในแนวใดซึ่งข้อสอบ99%ของเด็กไทย นะเด็กไทยใจดีนะครับในม.ปลายเนี่ยมันจะมีระนาบ2อย่างหลักๆคือระนาบวงกลมอยู่ในแนวราบ หรือระนาบวงกลมอยู่ในแนวดิ่งแค่นี้เอง นะระนาบวงกลมอยู่ในแนวราบหรือระนาบวงกลมอยู่ในแนวดิ่ง หลังจากนั้น นะหลังจากนั้นพอเราหาระนาบวงกลมเจอซึ่งมันไม่ได้ยากเย็นใช่ป่ะดูปุ๊บก็รู้ใช่ป่ะ เราต้องหาระนาบแล้วไปตั้งแกนคำนวณครับ หาระนาบแล้วตั้งแกนคำนวณจำไว้เลยนะครับนี่คือ step ที่2ซึ่งแกนการคำนวณเนี่ยหลักๆจะมีอยู่2แกน1คือแกน เข้า ศูนย์กลาง วงกลม แล้วปกติมันจะเป็นแกนคู่ฉากใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นอีกแกนหนึ่งจะเป็นแกน ตั้งฉากแนว เข้า ศูนย์กลางครับ อ่ะ พูดแล้วมันดูไม่รู้เรื่องเพราะนั้นน้องลองดูนะครับว่าสมมุติว่าพี่มีลูกบอลนะครับเคลื่อนที่เป็นวงกลม สมมุติว่านะครับลูกบอลเคลื่อนที่เป็นวงกลม เป็น2กรณีนี้ วาดให้พี่หน่อย ถ้ากรณีนี้วัตถุอยู่ที่ตรงนี้ครับ กับกรณีนี้วัตถุอยู่ที่ตรงนี้ตั้งแกนเหมือนกันปะ เหมือนปะ ไม่เหมือนเลยนะครับ การตั้งแกนการคำนวณเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้แนวเข้าสู่ศูนย์กลางคือแนวนี้ครับ แนวตั้งฉากต้องเป็นแนวนี้ครับ นี่คือแกนการคำนวณ แต่ถ้าวัตถุมันดันมาอยู่ตรงนี้แนวเข้าสู่ศูนย์กลางคือนี้ครับเห็นปะ แนวตั้งฉากคือ แนวนี้นะเว้ย ไม่ใช่ AR ก็แนวราบแนวดิ่งนะ โอเคปะ นะต้องระวังนะครับเพราะนั้นวาดรูปสองรูปนี้ไว้ โยงมาแล้วก็เขียนทิมขึ้นไป3คือตั้งสมการ ถามหา สมการครับ นะ3คือสมการนะครับ เพราะนั้นการวิเคราะห์วงกลมนะครับเราจะใช้หลักการ3 step คือถามหา สมการ ถามอะไรน้อง ดูว่าโจทย์ถามหาอะไรแล้วเขียนแรงให้ครบ หาอะไรครับ หาระนาบวงกลมกับตั้งแกนให้เสร็จ สมการคืออะไรครับเซตสมการให้ถูกต้องโอเคป่ะ ง่ายๆนะครับเพราะนั้น step สมการคืออะไร step สมการก็คือดูว่า น้องจะวิ่งไปทาง v หรือน้องจะทิ้งวิ่งไปทางโอเมก้า TF จำได้ใช่ป่ะแค่นี้เองนี่คือเวลาเราเซตสมการ ถ้าข้อมูลในโจทย์หรือสิ่งที่โจทย์ถามมันเป็น v น้องก็ใช้แรงเข้าสู่ศูนย์กลางเท่ากับ m v square ส่วนอะไร ส่วน r ถ้าข้อมูลในโจทย์หรือสิ่งที่โจทย์ถามเป็นโอเมก้า TF ก็จะใช้แรงเข้าสู่ศูนย์กลางเท่ากับ m อะไรครับ โอเมก้า square r ครับจบ แค่นี้เองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้ แล้วก็ที่เหลือก็คือถ้ามันเป็นกรณี special อื่นๆก็คือต้องไล่สมการให้ครบถูกป่ะ นะเวลาไล่สมการให้ครบน้องก็ต้อง remark ไว้ว่าอะไรครับ ต้องจำ JUM ครับจำ อะไรบ้าง แรงเข้าสู่ศูนย์กลางเท่ากับ MA อะไร AC เท่ากับ M อะไร MV square ส่วน R เท่ากับอะไร M omega square อะไร square R โอเมก้าคืออะไร ดุนสุดท้าย โอเมก้าคืออะไร V ส่วนอะไร V ส่วน R เซตาส่วนอะไร ส่วน T ถูกป่ะ แต่ถ้ามุมหนึ่งรอบวงกลมคือเท่าไหร่2พายเวลาคือคาบคาบเป็นส่วนกลับกับความ T ครับ จบครับแล้วที่เคยสอนมาก่อนหน้านั้นขยำทิ้งไปให้หมด เบาๆในทางปฏิบัตินะแล้วจำหน้านี้หน้าเดียวโอเคปะนะจำหน้านี้หน้าเดียวนะครับแล้วตีกรอบไปนะครับสูตรหลัก JUM สูตรหลัก JUM สูตรรองจบครับบทนี้ การเคลื่อนที่วงกลมขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับที่เหลือคือลุยข้อสอบอย่างเดียว โอเคนะ แล้วน้องก็เอา3 step นี้ไปใช้นะครับ หัวใจของ3 step วงกลมคืออะไรถามหาสมการจำได้ใช่ป่ะ ถามอะไรแล้วเขียนแรงให้ครบ หาระนาบวงกลมแล้วตั้งแกน สมการที่เซตดูว่าเป็นเส้นทาง V หรือเส้นทางโอเมก้า TF โอเคนะแล้วถ้าที่เหลือถ้าน้องคิดไม่ออกน้องก็ไปหาสมการช่วยกันเอาเองนะครับช่วยตัวเองโอเคป่ะตัวใครตัวมันนะครับนะหาทางรอดให้ได้ อันนี้คือหลักการ3 step นะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้ตรงนี้น้องก็วงเล็บว่าบางครั้งข้อสอบยากก็จะต้องไปมีสมการช่วยแค่นี้เองนะครับ ก็น้องก็ไปหานะครับบางครั้งสมการช่วยอาจจะเอาเรื่องเลขาคณิตไปแก้สมการช่วยบางครั้งอาจจะเอาบทอื่นมาผสม หรือเอางานและพลังงานมาใช้โอเคป่ะ นะมันก็เป็นเรื่องเดียวกันนะครับไม่มีอะไร เฮ้ยเราเข้าใจคำว่าระนาบวงกลมแนวราบกับแนวดิ่งป่ะ เข้าใจป่ะ เอาไงดีวะ นี่อุทิศตัวมากเลยนะ ระนาบวงกลมตามแนวราบจะเป็นแบบนี้ นี่ไปคอปมาจากรูปโบราณนะเนี่ยนี่เข้าใจระนาบวงกลมตามแนวราบป่ะมันเหมือนปีกเฮลิคอปเตอร์นึกออกใช่ป่ะนะเขาเรียกแนวราบ แต่ถ้าระนาบวงกลมตามแนวดิ่งมันจะประมาณนี้ ดูเต้นกินลำกินมากเลยนะไอ้ระนาบวงกลมเข้าใจใช่ป่ะเนี่ยเขาเรียกว่าระนาบวงกลมต้องมองให้ออกก็คือพื้นโต๊ะกับพื้นผนัง เก็ตเนาะระนาบวงกลมนะครับหาให้เจอนะครับถ้าหาไม่เจอน้องว่าแบบไหนยากกว่ากันราบหรือดิ่ง ทำไมดิ่งยากกว่า มันยังไม่ตอบไม่เคลียร์ทำไมดิ่งยากกว่า FC ไม่เท่ากันเพราะความเร็วตอนมันเหวี่ยงอะ ตอนมันลงมามันจะเหวี่ยงแรง ตอนมันขึ้นไปมันจะเหวี่ยงทำไม ช้าแปลว่า V มันทำไมกัน ไม่เท่ากันตลอดการเคลื่อนที่ แต่ถ้าระนาบตามแนวราบ V จะทำไมกัน ถ้าโจทย์ไม่ได้พูดอะไรแปลว่าเท่ากันถูกป่ะเพราะนั้นเจอระนาบในแนวดิ่งเมื่อไหร่ ยาวโอเคป่ะยาวอันนี้คือจุดที่เราวิเคราะห์นะครับ โอเคเพราะนั้นตรงนี้จบแล้วเราก็เลยสามารถลุยที่เหลือตามอัธยาศัยกันได้แล้วนะครับที่เหลือทำโจทย์อย่างเดียว